สวัสดีครับมาพบกับรายการสาระเร็ว อี พี สี่สิบสาม แล้วนะครับผม รายการสาระเร็วเป็นรายการที่ต้องอ่านชื่อแบบเร็วๆครับถ้าอ่านช้าจะเป็นความหมายอื่น หยอกเล่นครับรายการสาระเร็วเป็นรายการที่เอาสาระความรู้นะครับมาดูกันทั่วโลกครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องข่าวเรื่องเอ่อเรื่องราวสั้นๆหรือจะเป็นความรู้สั้นๆนะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้หรือว่ารายการแบบนี้เจอทุกวันพฤหัสแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของช่องเรานะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์กันมาได้แล้วก็ยินดีต้อนรับหรือว่ารับฟังทุกคนนะครับผม อย่าด่าไม่เอานะเออถ้าด่ามากูด่ากลับอย่าโกรธนะ แล้วก็ลืมครับฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชร์ที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับผม เพื่อเป็นการเสียเวลาครับฟังต่อดีกว่า หยอกครับไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้มีคอนเทนต์มีความรู้อะไรที่น่าสนใจและน่าสนใจมากกันบ้างครับปะ นี่ทำไมวะ หมอเตือนแล้วนะหมอเตือนเองนักเรียนอายุสิบเจ็ดปีกระเพาะทะลุเพราะนิสัยกินนอนที่วัยรุ่นชอบทำพ่อแม่เตือนก็ไม่ฟัง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่านิสัยที่ว่านี้หมายถึงอะไรไงครับไปเดี๋ยวไปดูข่าวสั้นๆแล้วก็เรื่องราวเต็มๆกันครับไป ที่ต่างประเทศครับหนุ่มอายุสิบเจ็ดปีครับมีอาการปวดท้องอย่างหนักครับต้องรีบไปรักษาที่โรงพยาบาลเร่งด่วนนะครับพบว่ามีเยื่อบุช่องท้องอักเสบกระเพาะทะลุครับสาเหตุเกิดมาจากเพราะกินอาหารไม่เป็นเวลาครับชอบกินอาหารตอนดึกและนอนตอนดึกครับน้ำย่อยหลั่งเพิ่มขึ้นครับทำให้เป็นโรคกระเพาะครับผมเอาละฮะเดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวเต็มกันดีกว่านะครับว่าเรื่องราวนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับไปเอาละฮะข้อเท็จจริงในการมีนิสัยที่ทำร้ายกระเพาะอาหารครับนอกเหนือจากการกินรวมถึงการนอนดึกความเครียดและความกดดันจากการเรียนและทำงานนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับหลายคนก็ยังละเลยและทำเป็นอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งมีอาการป่วยนะครับที่โรงพยาบาลไบชานนะครับที่ประเทศเวียดนามครับอ่านผิดต้องขออภัยนะครับ ได้รักษาผู้ป่วยสองรายที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีครับซึ่งพบว่าภาวะเยื่อบุช่องท้องอักเสบเนื่องจากมีแผลในลำไส้ส่วนต้นนะครับ โดยผู้ป่วยรายแรกครับอายุสิบห้าปีครับถูกนำตัวส่งห้องฉุกเฉินโดยครอบครัวของเขานะครับโดยเขามีอาการปวดท้องเฉียบพลันครับรุนแรงที่บริเวณลิ้นปี่เป็นตะคริวในช่องท้องนะครับผลจากการสแกนแพทย์วินิจฉัยว่านะครับเป็นโรคเยื่อบุช่องท้องอักเสบเนื่องจากกระเพาะอาหารทะลุจึงต้องผ่าตัดโดยใช้กล้องแบบฉุกเฉินนะครับโดยผู้ป่วยอีกรายนะครับอายุสิบเจ็ดปีครับมีประวัติเป็นแผลในกระเพาะอาหารครับและเคยผ่าตัดมาเมื่อสองปีที่แล้วนะครับครั้งนี้ถูกนำตัวส่งห้องฉุกเฉินเนื่องจากมีอาการปวดบริเวณลิ้นปี่และปวดท้องเหมือนอาการแรกเหมือนเหมือนผู้ป่วยรายแรกนะครับแพทย์วินิจฉัยว่ามีเยื่อบุช่องท้องอักเสบครับเนื่องจากคนไข้มีประวัติการผ่าตัดกระเพาะอาหารทะลุนะครับจึงเข้ารับการผ่าตัดส่องกล้องเพื่อปิดรูทะลุนะครับและทำความสะอาด ของเหลวสกปรกที่อยู่ในช่องท้องนะครับ นายแพทย์ชูมานเจืองภาควิชาศัลยศาสตร์ทั่วไปกล่าวว่าขณะนี้สุขภาพของเด็กทั้งสองรายข้างต้นถือว่าปลอดภัยแล้วครับมีสาเหตุหลายประการที่ทำให้เกิดภาวะกระเพาะอาหารทะลุการบาดเจ็บช่องท้องสิ่งแปลกปลอมในทางเดินอาหารลำไส้อักเสบแบบเนื้อตายครับภาวะแทรกซ้อนที่พบบ่อยที่สุดคือแผลในกระเพาะอาหารและลำไส้เล็กครับนี่เป็นโรคอันตรายที่ต้องได้รับการรักษาตั้งแต่เนิ่นๆครับมิฉะนั้นมีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตสูงครับผม และนายแพทย์เจืองกล่าวว่านะครับผู้ป่วยเด็กทั้งสองรายข้างต้นครับพบสาเหตุของการป่วยมีอาการจากลักษณะนิสัยครับพวกเขามักจะนอนดึกและรับประทานอาหารอย่างไม่เป็นไปตามหลักครับโดยปกติแล้วครับกลางคืนเป็นเวลาที่กระเพาะอาหารได้พักผ่อนครับช่วยให้เซลล์เยื่อบุกระเพาะอาหารได้ฟื้นตัวเองและงอกใหม่ครับ แต่หากมีนิสัยชอบนอนดึกนะครับระบบย่อยอาหารจะไม่ได้พักผ่อนครับทำให้การหลั่งน้ำย่อยเพิ่มขึ้นครับน้ำย่อยเป็นปัจจัยที่ทำร้ายเนื้อเยื่อบุกระเพาะอาหารนะครับเมื่อปริมาณน้ำย่อยเพิ่มขึ้นครับส่งผลโดยตรงต่อเยื่อบุกระเพาะอาหารครับและทำให้เกิดความเสียหายโดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีโรคกระเพาะเช่นแผลในกระเพาะอาหารและทำให้เกิดอาการปวดเฉียบพลันนะครับ นอกจากนี้นะครับการนอนดึกทำให้น้ำย่อยหลั่งเพิ่มขึ้นนะครับจึงรู้สึกหิวและอยากกินอะไรเพื่อลดความรู้สึกไม่สบายครับอาหารมื้อดึกส่วนใหญ่เป็นอาหารที่พร้อมรับประทานอาหารกระป๋องหรือของว่างนะครับอาหารและเครื่องดื่มเหล่านี้ไม่ดีต่อสุขภาพครับมีเกลือและไขมันมากจึงเพิ่มแรงกดดันต่อระบบย่อยอาหารมากขึ้นครับและเมื่อระบบย่อยอาหารไม่ได้พักผ่อนกรดส่วนเกินจะเข้าโจมตี เนื้อเยื่อบุกระเพาะอาหารนะครับทำให้เนื้อเยื่อบุกระเพาะอาหารเสียหายครับและนี่คือสาเหตุทำไมว่าคนจำนวนมากครับที่นอนดึกและกินอาหารตอนดึกครับจึงเสี่ยงเป็นโรคกระเพาะอาหารครับดังนั้นครับคือการเปลี่ยนนิสัยการใช้ชีวิตเพื่อป้องกันโรคกระเพาะและโรคอื่นอีกมากมายนะครับก็ทุกอย่างมีนาฬิกาชีวิตครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องกระเพาะอาหารร่างกายปอดนู่นนี่นั่นครับจะมีการพักหรือว่ามีการฟื้นฟูของระบบเนื้อเยื่อและเซลล์นะครับฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนนาฬิกาชีวิตหรือว่าเปลี่ยนการนอนครับทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเช่นเดียวกันครับก่อให้เกิดโรคต่างๆนานามากมายนะครับด้วยความเป็นห่วงครับ ศึกอสรพิษโคตรเดือดงูพิษปะทะแมงมุมพิษติดอันดับโลกทั้งสองฝั่งเฉลยสุดท้ายใครชนะครับ สุดยอดครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อข่าวย่อๆแล้วก็เนื้อข่าวเต็มๆนี่ครับว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรยังไงครับปาวันธรรมดาที่ไม่แสนธรรมดาครับที่ออสเตรเลียนะครับมีคนไปเจองูสีน้ำตาลตะวันออกครับมีพิษอันดับสองของโลกครับสู้กับแมงมุมหลังแดงมีพิษอันดับห้าของโลกครับสุดท้ายครับงูติดอยู่ในใยแมงมุมออกมาไม่ได้ครับแมงมุมเป็นฝ่ายชนะในที่สุดครับฮะ โดยเรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นโดยชายชาวออสเตรเลียนะครับบันทึกภาพการต่อสู้อันดุเดือดระหว่างงูพิษ อันดับสองของโลกครับปะทะกับแมงมุมพิษอันดับห้าของโลกครับสุดท้ายครับจบด้วยชัยชนะของจุดๆๆนะครับโดยกฎของธรรมชาติครับเป็นไปตามกฎของผู้อ่อนแอและผู้แข็งแกร่งครับและสัตว์ใดๆครับก็สามารถกลายเป็นอาหารของสายพันธุ์อื่นได้ตลอดเวลานะครับ เรื่องราวนี้ครับเกิดขึ้นโดยชายคนหนึ่งในออสเตรเลียครับจับภาพระหว่างต่อสู้ครับงูสีน้ำตาลตะวันออกครับเป็นงูพิษอันดับสองของโลกครับติดอยู่ในใยแมงมุมโดยมีแมงมุมหลังแดงครับแมงมุมที่มีพิษอันดับห้าของโลกนะครับรออยู่อย่างเงียบๆครับเตรียมไปสนุกกับเจ้างานฉลองของงูนะครับโดยนายปีเตอร์มาแชลครับผู้ถ่ายภาพหายากครับได้แชร์ภาพการต่อสู้ระหว่างงูกับแมงมุมบน Facebook นะครับ โพสต์นี้ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนครับมาแชร์ให้ความสัมภาษณ์ว่านะครับงานนี้เป็นครั้งที่สามครับที่เขาได้เห็นงูสีน้ำตาลตอนออกที่ถูกจับโดยแมงมุมหลังแดงนะครับและเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับเขาได้เห็นเหตุการณ์นี้อีกครั้งครับคาดว่างูในภาพน่าจะเป็นลูกงูที่เพิ่งฟักออกมาและมีความยาวประมาณยี่สิบเซนติเมตรครับตอนนี้ครับน่าจะยังมีชีวิตอยู่แต่กำลังจะตายอย่างช้าๆครับมาแชร์เล่าว่าแมงมุมกำลังสนุกสนานมากๆครับระหว่างเดือนธันวาคมปีที่แล้วถึงกุมภาพันธ์ปีนี้ครับมาแชร์เห็นงูอย่างน้อยสิบตัวในโรงเก็บของนะครับส่วนใหญ่ครับเป็นงูเสือและงูสีน้ำตาลตะวันออกครับปกติเขาและเพื่อนบ้านจะปล่อยงูออกไปเองครับแต่ถ้าพวกเขาเข้าใกล้ผู้คนพวกเขาจะขับไล่พวกมันออกไปครับแม้ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่แมวตัวโปรดของมาแชลครับก็เคยถูกงูกัดจนตายนะครับสมาคมผู้จับงูอดิเลดนะครับระบุว่านะครับจำนวนลูกงูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับรวมถึงงูสีน้ำตาลตะวันออกครับเชื่อว่าปีหนึ่งจะมีงูอสรพิษปรากฏขึ้นมาอีกนะครับและขอให้ประชาชนรักษาระยะห่างที่ปลอดภัยและขอความช่วยเหลือเมื่อพบเห็นพวกมันนะครับ โดยงูสีน้ำตาลตะวันออกนะครับเป็นหนึ่งในงูที่มีพิษมากที่สุดในออสเตรเลียนะครับและอยู่ในอันดับที่สองของโลกครับในด้านมีพิษนะครับรองจากงูไทปันซึ่งเป็นสายพันธุ์พื้นเมืองของออสเตรเลียก็ตามครับงูสีน้ำตาลตะวันออกมีความยาวได้ถึงสองเมตรนะครับโหยาวจริงๆนะและส่วนใหญ่ครับจะกระจายอยู่ในออสเตรเลียทางตอนกลางและทางตะวันออกครับ โดยข้อมูลจากกรมสิ่งแวดล้อมและวิทยาศาสตร์ของควีนแลนด์นะครับงูสีน้ำตาลตะวันออกครับจะออกหากินมากที่สุดในระหว่างวันนะครับและโดยทั่วไปจะกินกบนกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และสัตว์เลื้อยคลานนะครับหากถูกยั่วยุมันจะกัดครับและ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของการเสียชีวิตจากถูกจากการถูกงูกัดครับทั้งหมดในออสเตรเลียระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับเกิดจากงูสีน้ำตาลตะวันออกเนี่ยแหละฮะ และแมงมุมหลังแดงนะครับ มีอีกชื่อว่าแมงมุมแม่ไม้หลังแดงครับ คุ้นๆกันไหมฮะ และยังเป็นแมงมุมพิษร้ายแรงอันดับ ห้า ของโลกครับ มีความยาว สองถึงแปด เซนติเมตรนะครับ โดยส่วนใหญ่พบในออสเตรเลีย ที่หลังจะมีลายเป็นรูปกรวยบริเวณท้องครับ หากถูกกัดครับ อาการต่างๆ เช่น ผิวหนังอักเสบครับ ปวดศีรษะ และมีไข้ครับ จะเกิดขึ้นภายใน ห้า นาทีครับ เมื่อไม่มีเซรุ่มครับ กรณีเลวร้ายที่สุดคือเสียชีวิตภายในครึ่งชั่วโมงนะครับ ถือว่ารุนแรงนะครับ ถึงแม้ว่าแมงมุมหลังแดงจะมีพิษร้ายแรงครับ แต่พวกมันไม่โจมตีมนุษย์อย่างจริงจังครับ ก็คือไม่ได้โจมตีมนุษย์เลยครับ ตามบันทึกตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ครับ มีผู้เสียชีวิตรายเดียวเนื่องจากการกัดของแมงมุมหลังแดงในเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ อี พี นี้ครับ เรื่องราวสุดท้ายอาจจะเป็นเรื่องราวที่มีความโหดร้ายนิดนึงครับ แต่อย่าลืมครับ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม และพวกเราย่อมอ้วนกันตามกินนะครับ เออ พอใจยัง เอาแล้วถ้าชื่นชอบคอนเทนต์วันนี้อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของช่องเรานะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับ มีอะไรเสนอแนะ แนะนำติชม คอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาไปพร้อมกันนะครับผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับ ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบ จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับผม ก็อย่าลืมครับ จันทร์ถึงอาทิตย์จะมีคอนเทนต์แบบนี้ครับ มาเสิร์ฟทุกคนครับ วันจันทร์จะเป็นอีหยังวะ เรื่องราวอีหยังวะทุกอย่างบนโลกนี้ครับ มาเล่าให้ฟังแน่นอน วันอังคารเป็น ShitChat ครับ เรื่องราวแชทที่เป็นแคปแชทมาให้ดูกันแน่นอนครับ ทุกวันพุธครับจะเป็น Topic and Comment คอมเมนต์เด่นๆครับ มาดูมาชมกัน ส่วนวันนี้ครับวันพฤหัสก็จะเป็นเรื่องของอีเอ่อไม่ใช่สิ ขออภัยครับ เป็นเรื่องราวสาระเร็วครับ วันศุกร์เป็น reaction แล้วก็วันอาทิตย์ครับเป็นสั้นๆ เอ้ยวันเสาร์เป็นสั้นๆ แล้ววันอาทิตย์เป็นแคปชั่นนะครับ ขออภัยครับ เพราะว่าทุกอย่างทุกตอนสมองไปไวกว่าปาก เออ บอกตรงนี้คือ take หลาย take เพราะว่าสมองมันคิดไปไกลเว้ย